ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัทโธปะสะวะโต มิตตัง มาตามิตตังสะเกคะเร สหายโย อัตถชาตัสสะ โหติมิตตัง ปุณณะปุณณัง สะยังกตานิ ปุญญานิตัง สัมปรา ยิกัน ตี ขอนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ซึ่งประกอบด้วย พระพุทธผู้สูงล้ำ พระธรรมผู้สูงส่ง พระสงฆ์ผู้ทรงเลิศ และก็ขอถวายความเคารพ พระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์ เจ้าคณะ อำเภอขวาวศรีนครินทร์ เจ้าอาวาสวัดพระเนา รัตนารามด้วยความเคารพ และก็ขอเจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ที่เฉลี่ยโอกาสอันมีค่า และเวลาอันมีคุณ เพื่อมาส่งดวงวิญญาณของผู้ที่วายชน ก็คือคุณแม่จำเรียดสมานรัก ท่านได้ถึงแก่กรรม เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งนับตั้งแต่คุณแม่ สำเรียดสมานรักท่านได้จาก ไป คณะลูกหลานญาติมิตร ก็ได้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านมาโดยตลอด จนกระทั่งมาถึงบัดนี้ และก็บัดนี้อาตมาภาพ ก็ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพ ให้มาเป็นองค์ชี้แจงแสดงธรรม ในมิตรกถา พรรณนาถึงมิตรแท้ของชีวิต เพื่อเป็นการเสริมธรรม เสริมปัญญา พัฒนาความคิด และอุทิศเป็นส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับคุณแม่สำเรียดสมานรัก จำเรียดสมานรัก ญาติโยมทั้งหลาย การบำเพ็ญกุศลศพนั้นเป็นงานพิเศษ แตกต่างจากงานอื่นเพราะเป็นงานเกี่ยวเนื่อง กับหลักธรรมหลายอย่างหลายประการอย่างเช่น วัฒนธรรม คุณธรรม กุศลธรรม ญาติธรรม มิตรธรรม สัจธรรม สังฆธรรม และกตัญญูกตเวทิตาธรรม โดยเฉพาะประการแรกนั้น วัฒนธรรม วัฒนธรรมนั้นเป็นประเพณีที่เกี่ยวเนื่องด้วยชีวิต เป็นหลักปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันของมวลมนุษย์ ในการดูแลซึ่งกันและกัน ตั้งแต่เกิดจนถึงตาย โดยเฉพาะเมื่อถึงวาระสุดท้าย อวสานชีวิต ก็จัดให้มีการรดน้ำศพ บำเพ็ญกุศลศพ จนถึงฌาปนกิจศพ นี้เป็นเรื่องของวัฒนธรรมเป็นเรื่องของประเพณี ส่วนประการที่สองนั้นคุณธรรม คุณธรรมนั้นเป็นการประกาศเกียรติคุณคุณงามความดี ของท่านผู้ที่จากไป ว่าท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ คุณงามความดีอะไรไว้ เป็นอนุสรณ์แก่ชีวิต เป็นเหตุให้อยู่ก็มีคนรัก แม้ยามจากก็มีคนมาร่วมไว้อาลัย ส่วนประการที่สามนั้นกุศลธรรม กุศลธรรมนั้นเป็นการประกาศคุณงามความดีของลูกหลานญาติมิตร ที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างเช่นเมตตาธรรม สามัคคีธรรม กตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อท่านผู้จากไป แล้วก็จึงพากันทำบุญอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เป็นการปฏิบัติตามที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในที่โรกุตสูตรว่า เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตมนุษสารัง แปลความว่า เมื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่ท่านมีแก่เรา ก็จัดการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ส่วนประการที่สี่นั้นญาติธรรม ญาติธรรมนั้นเป็นการประกาศความเป็นญาติให้ปรากฏ สมดังพุทธพจน์บทบาลีที่ว่า โสญาติธัมโม จะอายังนิทัสสิโต ความว่า คำว่าญาติ นั้นหมายถึงบุคคล ผู้มีสายใยสายสัมพันธ์ต่อกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่างเช่นญาติโลหิตา ญาติมิตตา ญาติธัมโม ญาติโลกา โดย เฉพาะญาติโลหิตานั้นเป็นญาติโดยสายโลหิต ญาติสายโลหิตนั้นญาติโยมทั้งหลาย ญาติสายโลหิตของคุณแม่ จำเรียดสมานรักมีใครบ้าง นี่ญาติโดยสายโลหิต และก็ญาติมิตตาความเป็นมิตรและก็ญาติธัมโม ญาติธัมโมญาติโยมทั้งหลายนี่ ญาติธัมโมเราเคยทำบุญร่วมกันเคยปฏิบัติ ธรรมร่วมกัน นี่ก็คือญาติธัมโม ญาติโลกา ญาติร่วมโลกร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่เรามาในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่จำเรียดสมานรักในวันนี้ก็คือเราก็เป็นญาติด้วยกันทั้งนั้น ส่วนประการที่ห้านั้นมิตรธรรม มิตรธรรมนั้นก็หมายถึงบุคคลผู้มีความปรารถนา สุขต่อกันและกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ เหลียวแลซึ่งกันและกันทั้งในยามสุขและยามทุกข์ อันมิตรนั้นท่านบอกว่า มีร้อยก็น้อยไป
ติดตรา
แต่ศัตรูท่านบอกว่ามีหนึ่งก็มากไป
วาน ปรึตัวตามเวลีปรึ
ดังบทกวีบทหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า
บอง สมบูรณ์บองเซกิเต็งแต่นู่นยุคที่สิ
อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย
เมียนเธอแต่ปรึมันนอกไงแบมัน คือบอกก็ต้องส่วนเอาแต่
ดีกว่าเพื่อนร้อยคอยคิดริษยา
ยุคสเกตนอก ราปรึ ได้
เหมือนดังเกลือนิดหน่อยด้อยราคา
บองกิเต็งแต่กิเต็งนอกตาบาย
ย่อมดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล
มันตำนานแล้ว
ส่วนในเรื่องความเป็นมิตรนั้นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในมิตรสูตร ดังบทบาลีที่อาตมาภาพ ได้อัญเชิญอุเทศบทไว้ในเบื้องต้นว่า สัทโธปะสวโตมิตตัง มาตามิตตังสกเกคะเร สหายโยอัตชาตัสสะโหติมิตตังปุณณปุณณัง แปลความว่า หมู่เกวียนเป็นมิตรของคนเดินทาง มารดาเป็นมิตรในเรือน สหายเป็นมิตรของผู้มีกิจเนืองเนือง บุญกุศลที่บุคคลได้บำเพ็ญไว้ เป็นกัลยาณมิตร ที่ติดตาม ส่งเสริมไปสนับสนุน ให้อยู่เย็นเป็นสุขในสัมปรายภพ ช่วยให้มองไปข้างหน้านั้นมีความหวัง มองมาข้างหลังมีความสุข บันเทิงเริงใจทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ญาติโยมทั้งหลาย ในการที่การคมนาคมยังไม่เจริญ ชาวบ้านในชนบทจำต้องอาศัย หมู่เกวียนเป็นพาหนะบรรทุกสัมภาระสิ่งของ ดังนั้นหมู่เกวียนจึงเป็นมิตรของคนเดินทาง มาตามิตตังสเกคะเร มารดาเป็นมิตรในเรือน เป็นเพื่อนในบ้าน เป็นครูอาจารย์ประจำชีวิต เป็นพรหมลิขิตชีวิตของโลกโลก เป็นยอดกัลยาณมิตร บุตรธิดาจะเป็นเช่นไร ท่านก็มีเมตตาปราณี ไม่มีจิตคิดร้ายอาฆาตพยาบาทลูก หรือตัดขาดจากลูกได้ เข้าลักษณะที่ว่า จะดีก็ชั่วจะดี หรือชั่วก็ลูก จะผิดถูกก็เลือด จะเชื่อดจะเฉือนไม่ขาดสาย สุดจะหักตัดลงให้ล้มตาย ตัดอะไรในโลกนั้นไม่ได้เลย ดังนั้นท่านจึงพรรณนาไว้ว่า รักอะไรหรือจะแน่เท่าแม่รัก ผูกสมัครสายเลือดไม่เหือดหาย รักอื่นยังประจักษ์ยังรักคลาย จืดจางง่ายไม่จีรังดังมารดา ตั้งแต่เล็กอุปถัมภ์ค้ำชูลูก ให้เป็นสุขถนอมนักเลี้ยงรักษา ยามกินแม่คอยป้อนโภชนา ยามนิทราแม่กล่อมเหใส่เปลไกว ยามเจ็บไข้ ยากเข็นท่านเป็นทุกข์ โลกเป็นสุขแม่จึงปลื้มลืมทุกข์ได้ รักแสนรักรักลูกดังดวงใจถึงจะตีด่าก็เพื่อให้ลูกได้ดี ส่วนประการที่6นั้นก็คือสัจธรรม งานศพนั้นเป็นการประกาศสัจธรรมความจริงของชีวิตทุกชีวิตทุกรูปนามมีอุบัติขึ้นในเบื้องต้น ดำรงอยู่ในท่ามกลางและแตกสลายไปในที่สุด ส่วนประการที่7นั้นคือสังคหธรรมเป็นการสงเคราะห์เกื้อกูล เป็นการแสดงเป็นการสงเคราะห์ทั้งคนอยู่และผู้ที่จากไป ในส่วนผู้ที่จากไปนั้นเป็นการสงเคราะห์ให้ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศล จะได้อยู่เย็นในสัมปรายภพในภายภาคหน้าดังบทบาลีที่ว่า ทีขรัตตังหิตายัสสะทานโส อุปกัปปติ แปลความว่าบุญกุศลที่ทุกคนทุกท่านบำเพ็ญอุทิศไปให้แล้วนั้น เป็นการเกื้อกูลให้ท่านเพิ่มพูนความสุขในสัมปรายภพตลอดกาลนาน ส่วนประการที่8นั้นกตัญญูกตเวทิตาธรรม กตัญญูแปลว่ารู้คุณหรือระลึกนึกถึงคุณ ถามว่า ระลึกนึกถึงอย่างไรเรียกถึงจะเรียกว่ากตัญญู ท่านผู้รู้บอกว่าต้องระลึกให้ได้ถึง4ชั้นคือ 1. ระลึกถึงความรักที่ท่านเคยมี ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านเคยทำ ระลึกนึกถึงคุณธรรมที่ท่านเคยบำเพ็ญ ระลึกนึกถึงความร่มเย็นที่ท่าน เคยมีให้แก่เรา ถ้าระลึกนึกถึงได้สี่อย่างนี้ชื่อว่ากตัญญูรู้คุณ บัดนี้ลูกหลานของคุณแม่ จำเรียดสมานรัก ได้ตระหนักในคุณธรรมข้อนี้ จึงจัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีสมกับคุณงามความดีที่ท่านเคยมีต่อเราเพราะฉะนั้นพิธีการบำเพ็ญกุศลศพ ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันจึงเป็นงานพิเศษกว่างานอื่น กล่าวคือได้บอกความเป็นญาติได้ประกาศความกตัญญูกตเวที ได้บูชาผู้มีพระคุณได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา เป็นงานรักษาประเพณีเป็นงานเสียสละและสามัคคี เป็นงานแสดงความมีน้ำใจต่อกันและกันและเป็นเหตุให้ทุกท่าน ได้ประสบกับธรรม8ประการดังที่กล่าวมาคือ 1. วัฒนธรรม 2. คุณธรรม 3. กุศลธรรม 4. ญาติธรรม 5. มิตรธรรม 6. สัจธรรม 7. สังคหธรรมและ 8. กตัญญูกตเวทิตาธรรม และก็อีกทั้งได้ เห็นคุณประโยชน์คุณงามความดีของคุณแม่จำเรียดสมานรักผู้วายชน ได้เห็นความมีน้ำใจและเมตตาธรรม ของทุกท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เห็นความกตัญญูของลูกหลานและญาติมิตร ได้เห็นชีวิตทุกชีวิตเป็นอนิจจัง ดังกล่าวมาสุดท้ายลูกหลานญาติมิตร หลังจากฌาปนกิจศพคุณแม่เสร็จแล้ว เราจะปฏิบัติอย่างไร ถึงจะมีความรู้สึกอบอุ่นใจ คลายความว้าเหว เหมือนกับท่านไม่ได้จากเราไปไหน ข้อนี้ให้เราสร้างเจดีย์สี่สถานไว้กราบไหว้บูชา เจดีย์สี่สถานนั้นคืออะไร 1. ธาตุเจดีย์เก็บอัฐิบางส่วนไว้กราบไหว้ 2. อุเทสิกะเจดีย์เก็บข้าวของเครื่องใช้ไว้บูชา 3. บริโภคเจดีย์เก็บรูปภาพไว้เป็นเครื่องเตือนตาเตือนใจ 4. ธรรมเจดีย์เป็นเก็บโอวาทคำสั่งสอนของคุณแม่ไว้ประพฤติปฏิบัติ บุตรธิดาท่านใด ปฏิบัติได้ดังนี้ชื่อว่าสิริจะมีเกิดแก่ตน มงคลจะเกิดแก่ตัวในทุก สถานในการทุกเมื่อในการแสดงธรรมมิตรกถาพรรณนาถึงมิตรแท้ของชีวิตในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่จำเรียดสมานรัก เห็นว่าเหมาะสมแก่ธรรมสมควรแก่เวลาก่อนที่จะสมมุติยุติลงคงไว้ซึ่งการแสดงธรรมก็ขออ้างเอาคุณพระพุทธจงหนุนนำคุณพระธรรมจงหนุนส่ง คุณพระสงฆ์จงหนุนช่วยและก็ขออ้างเอาคุณงามความดีที่คณะลูกหลานญาติมิตรได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิตจงประมวลรวมกันเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นบุญญาฤทธิ์น้อมสกิดไปถึงดวงวิญญาณของคุณแม่จำเรียดสมานรักให้ได้รับให้ได้อนุโมทนาหากดวงวิญญาณของคุณแม่นั้นทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากดวงวิญญาณของคุณแม่นั้นสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป รับและอนุโมทนาบุญนี้แล้วไซก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่นั้น จงสะท้อนย้อนเป็นปฏิพรอำนวยอวยพรอวยชัยให้กับคณะลูกหลานญาติมิตรจงประสบสุขแต่ความสุขความเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรใจทั้งสี่ประการกล่าวคือขอให้อายุวัฒน์สมบัติบูรณ์สิริภูลพลังนสารวรรณโชติยศชวานสุขสารตลอดกาลตลอดปีตลอดไปทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ